รักเมืองไทย
กิฟฟารีนอะบาโลนคอลลาเจน
หลังจากได้เรียนรู้เรื่องการทอผ้าในช่วงที่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูขั้นตอนการย้อมสีกันด้วยครับ
คุณตาเชิญค่ะมาดูที่นี้ ที่นี่เขากำลังย้อมสี
ครับ
ย้อมสีอะไร จะไปดูคน
อ๋อ นี่กำลังย้อมสีนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันย้อมอย่างนี้เหรอ ดูไกลๆนึกว่าต้มแกงส้มให้ผมกินแล้วเนี่ย
ใช่ ถ้าบอก ไม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเลยอะ
แล้วอันนี้นี่กำลังต้มสีอะไรครับ
อันนี้จะเป็นสีเหลืองจากต้นขนุน
ต้นขนุน
ขนุนที่เรากินใช่ไหมผลไม้
อ๋อแต่นี่คือตรงส่วนต้นมันต้น
เราจะเอาแต่ต้นไม้ที่กำลังจะตายที่แก่แล้วที่ไม่มีผลไม้
ครับ ครับ
เราไม่ตัดต้นไม้แบบเฉยๆนะ
อ๋ออย่างสีเหลืองนี่คือก็คือแก่นขนุน อ๋อแบบนี้เลยสีเหลือง
และจะออกสีเหลืองสีเหลืองแบบนี้ใช่ใช่ใช่
คือแบบนี้เลยเหรอครับแล้วถ้าเกิดมันจะอ่อนเข้มต่างกันนี่ก็คืออยู่ที่
ปริมาณเราจะย้อมกี่ครั้งใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นวิธีย้อมร้อนเราจะใช้สำหรับสีแดงส้มชมพ
สีส้ม
ู
คือสีที่มันสดๆว่างั้นเถอะ สีเหลืองส้มแดงชมพูนี่คือสำหรับการย้อมแบบต้มแบบนี้
ถ้าเป็นสีดำ เราจะใช้มะเขือย้อม เย็น
อ๋อมะเกลือย้อมสีดำย้อมแบบเย็นไม่ใช่ต้มแบบนี้
เย็นเย็น
ครับ แล้วมีอะไรอีกฮะ
และคราม
สีฟ้าคราม สีฟ้าครามใช้ย้อมอะไรครับ
เย็น
เย็นย้อมเย็นจากอะไรครับ
อันนี้เป็นอะไรพิเศษมากๆใช่ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวต้องไปดูต่ออีกที่หนึ่ง ความลับเยอะจริงๆ แล้วอย่างนี้พอต้มเสร็จต้องทำไงต่อครับเนี่ย
ต้องเอามากรอง
อ๋อเอามากรองใส่ภาพ
เอ๊ะไปช่วย
โอเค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 
ได้ฮะ
ลองดูลองดูลองดู
นี่แหละครับขั้นตอนการย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งสีเหลืองจากขนุน คุณโรซานบอกจะเป็นการย้อมแบบร้อน เมื่อได้สีก็จะนำเส้นไหมมาจุ่มแบบนี้ จะเอาสีเข้มสีอ่อนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่เราย้อมครับ
คืออันนี้มอนินเป็นอะไรเล็กๆใช่ไหมความพิเศษอยู่ในความลึกลับ
ความลึกลับ
มองไม่เห็นอะไรใช่ไหมแต่หอมไหม
อืมมีกลิ่นมีกลิ่น
โอเคแสดงว่าในมอนินนี้มีความสมดุลรสชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่ครามต้องการ
ที่สีครามต้องการ
ใช่
มันลึกลับจากหม้อหรือว่ามันลึกลับจากสีที่มาต้ม
ถ้าพูดภาษาปัจจุบันมีกระบวนการเคมีออกซิเจนต้องออก
อ๋อครับ
จากน้ำครามออกซิเจนจากลมจะเข้าและจะทำให้สีจะอยู่ในเส้นไหม
เข้าไป อ๋อถึงจะอยู่ในเส้นไหมได้ดี
โอเค
อ๋อ มันเป็นอยู่ที่กรรมวิธีนี่
ก็เหมือนกันคนจะย้อมจะต้องเลี้ยงแบคทีเรียพิเศษ
แบคทีเรียพิเศษ
จะทำให้ออกซิเจนเขาจะย่อยออกซิเจนให้ออกจากมอนินโอเคอันนั้นเป็นงานที่ลำบากที่สุด
ครับ ต้องใช้ความอดทน
และเพื่อนี้ต้องให้อาหารต้องมีความหวานต้องมีความเปรี้ยวต้องมีความสมดุล
ค่า pH
pH ใช่ไหมแต่สมัยก่อนคนจะไม่รู้ว่ามีกระบวนการเคมีแบบนั้นเขาเข้าใจว่ามีอะไรที่ลึกลับมากๆมีผีมันก็มีแม่พอสอบใช่ไหมในเขาก็มีผีพิเศษ
ครับ อ๋อ
ในหมอนิน
อืม
ถ้าจะไม่ดูแลผีนี่หมอนินจะตาย
ครับ
ก็ปกติผู้ชายจะไม่เลี้ยง
ครับ
จะเป็นงานของผู้หญิงถ้าผู้หญิงมีประจำเดือน เขาสัมผัสไม่ได้ บางประเทศจะมีแต่ผู้หญิงมีอายุเลี้ยงหมอนินแทน
ครับ
และทุกที่ต้องมีใจบริสุทธิ์ใจไม่บริสุทธิ์หมอนินจะไม่ทำงานไม่อยากทำงานกับเขา
ว้าว นี่แหละครับ ความพิเศษของการย้อมสีธรรมชาติ ที่มีทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์ และความเชื่อแบบโบราณครับ
โอเคคุณตาเราไปดูทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม
ครับ
น่าสนใจไหมที่คุณดูในหมู่บ้าน
น่าสนใจมากฮะ
ใช่สีธรรมชาติไม่ปกติตอนนี้ อยากให้คุณจะได้ดูออฟฟิศเล็กๆระดับหมู่บ้านที่เราพยายามขายผ้าไหมของเราไปทั่วโลก
ครับ ดีมากเลยครับ
ถึงแล้วครับ ออฟฟิศของสว่างโบราณ ที่ถึงแม้จะดูหลังเล็กๆ แต่เชื่อไหมครับว่าที่นี่ทำให้ผ้าไหมไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนะครับ
ที่นี่มีคอมพิวเตอร์นะดูเหมือนว่าจะมีอินเทอร์เน็ตด้วย
มีอินเทอร์เน็ตใช่ค่ะอันนี้
เอ้ยมัน
เราชนะได้แต่ต้องใช้เวลาเขาเท่าไร หน่วย2 ปีใช่ไหม
หมายความว่ายังไงชนะได้คือขอมา2
ถึงจะได้มี
ปีเหรอครับ
ต้องรอและหาและต่อสู้2 ปีถึงจะได้มี
ครับแล้วตอนนี้อินเทอร์เน็ตช้าไหม
ปกติเกือบดีเท่ากันกรุงเทพ
ตอนที่ดูพื้นที่ตอนเดินทางเข้ามาค่อนข้างจะไกลมากไม่คิดว่าแถวนี้จะมีอินเทอร์เน็ตแค่สัญญาณโทรศัพท์มีนี่ก็ดีใจแล้วนี่ปรากฏว่ามีอินเทอร์เน็ตเล่นได้เฉยเลยงงมากนี่คือเว็บไซต์ป่ะครับนี่คือเว็บไซต์ของ
ใช่ใช่ของสว่างโบราณ
สว่างโบราณอ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ไอเดียเราทำผ้าไหมแบบโบราณใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเราอยากขายแบบราคายุติธรรมสำหรับคนผลิตและราคาไม่สูงขึ้นไปสำหรับผู้บริโภคเราต้องใช้ระบบอีคอมเมิร์ซ
ครับแล้วตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ขายทั่วโลกเนี่ยมีประเทศอะไรบ้าง
คนฝรั่งเศสคนเยอรมันอเมริกันนิดหน่อยก็ยุโรปมากที่สุด
ฝรั่งเศสเยอรมัน แล้วปกติแล้วขายแค่ทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเหรอครับ
ไม่ก็เรามีระบบเว็บไซต์ตั้งแต่ปีที่แล้วยังมีลูกค้าน้อย
ครับ
โดยอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ครั้งแรกเราขายมากที่สุดโดยกระเป๋าของฉัน เวลาฉันต้องไปต่างประเทศอื่นๆเอาไปกระเป๋า
เอาไปสองกระเป๋าเลย
ใช่ชุดสำหรับฉันก็น้อย1-2 ชุดแล้วแต่
สองชุดด้วย
ใครมีน้ำหนักมากที่สุดเป็นผ้าไหมที่จะได้ขาย
แล้วก็ยอมใส่เสื้อผ้าซ้ำเอาโอ้โหเสียสละมากแล้วในสองชุดนั้นจะเป็นผ้าไหมด้วยอีกไหมครับ
แน่นอน
โอ้โหเรียกว่าคุณโรซานพกพาความเป็นไทยไปเต็มกระเป๋ามาก
ก็มีความสุขด้วยใส่ผ้าไหมตอนนี้ก็โทษเพราะถึงเวลาเราต้องมีประชุมสมาชิกสว่างโบราณตอนนี้เป็นโอกาส
อ้าวไม่ได้มีแค่3 คนเหรอครับ
ไม่ มีหลายคนผลิตเราต้องเจอกันทุกเดือนทุกเดือน
ทุกเดือนมาประชุมกัน
อะ และเราต้องคุยทุกเรื่องปัญหาไอเดียโอกาสขายซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราตัดสินใจไม่ใช่ฉันเป็นคนตัดสินใจ
ครับ ก็คือคนในหมู่บ้านสว่างโบราณจะมาประชุมกันหมดเลย
ก็เป็นโอกาสดีๆคุณจะได้เข้าใจเรามีระบบประชาธิปไตยอย่างไรในสว่างโบราณ
ว้า วน่าสนใจมากๆหมู่บ้านนี้มีประชาธิปไตยเล็กๆด้วยแล้วเดี๋ยวเข้ามากันหมดเลยป่ะครับ
ได้
วันนี้ผมเลยถือโอกาสเข้าประชุมกับสมาชิกสว่างโบราณด้วยเลยครับ คุณโรซานมีความพยายามมากครับ ที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ชาวบ้าน
สว่างโบราณเป็นใคร
เป็นของคุณท่อง
เว้ย
อย่าดุสิอย่าดุอย่าดุอย่าดุโอ้ดุจังเลย
5 ปีแล้ว5 ปีแล้วฉันต่อสู้ฉันไม่เป็นเทวดาของสว่างโบราณทุกคนในนี้เป็นชาวของสว่างโบราณเดียวกัน
5 ปีแล้ว เป็นเจ้าของต้องการ
ถ้าฉันตายพรุ่งนี้ฉันไม่อยากให้สว่างโบราณจะตายเพราะว่าเป็นประเพณีของพวกคุณ
นี่แหละครับ ฟังแล้วอดภูมิใจแทนชาวบ้านสว่างโบราณไม่ได้เลยจริงๆ
ช่วงดูแลคนที่ดูแลคุณ ถ้าใครเป็นแฟนละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับหนุ่มหล่อมาดทะเล้นคนนี้ปาล์มสุประชัยสุวรรณอ่อนครับ
ครับคุณพ่อผมนะครับเราสนิทกันมากเรามักจะนั่งแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่เสมอครับเวลาที่ผมมีปัญหาที่ไรพอได้คุยกับคุณพ่อแล้วเนี่ยสมองก็รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเยอะเลยฮะแล้วก็จะมักได้ไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอครับ หลายครั้งนะครับที่ผมต้องไปทำงานไกลๆไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศนะฮะก็จะทำให้ที่บ้านคอยเป็นห่วงอยู่เสมอนะครับว่าจะอยู่ยังไงกินยังไง โดยเฉพาะคุณพ่อครับท่านจะเป็นกังวลมากๆเลยครับใครจะไปรู้ล่ะครับถ้าเวลาเราสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน อะไรที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ เพราะความอุ่นใจของเราสองคนนะฮะผมจึงเลือกหลักประกันดีๆที่ช่วยดูแลคุณพ่อช่วยสะสมเงินออม และยังคืนเงินให้ท่านทุกปีเพื่อมอบให้คุณพ่อด้วยครับ
ไทยประกันชีวิต ปกติเวลาคุยกับมันคุยภาษาอะไรกัน
Ah, คุยฝรั่งเศส
หมาที่นี่ฟังฝรั่งเศสรู้เรื่อง
Ah, mais oui, monsieur Mi, tu comprends le français, toi, hein, mon grand? Hein, oui.
โอเคหมาที่นี่อินเตอร์กว่าผมอีกฟังฝรั่งเศสรู้เรื่องด้วย
ฉันรักเมืองไทย